ทุกคนวันนี้ผมก็จะไป ตีบอสน้ำแข็ง ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ผ่านมาสักพักแหละ แต่ผมยังไม่ได้มีเวลาอัด ส่วนใหญ่ก็แค่เข้ามาเล่นแล้วก็ออก คือกิจกรรมนี้เนี่ย ผมว่าได้รางวัลดีมากๆเลยนะ มันมีทั้งแบบแปลนกระเป๋า แล้วก็แบบแปลนโต๊ะ โอ้โห แล้วก็ตีบวกอาวุธด้วย ส่วนของก็ประมาณนี้เลย โอ้มีกระเป๋า เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดเลยก็คือกระเป๋าอันนี้ เพราะว่ามันต้านความเย็นได้ แล้วก็เก็บได้สิบห้าช่อง โอเค เราไปกันเลย เอ่อ บอสกิจกรรมน้ำแข็งอันนี้ก็จะมีระดับความยากให้เลือกถึงสามโหมดนะ โหมดปกติ Heroic แล้วก็โหมด Legendary ซึ่งส่วนตัวผมว่าจะลง Heroic นะ ก็เป็นการท้าทายไปในตัว โอเค เริ่มเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกของการลง Heroic ของผมนะ อุ้ย ไม่ให้ออกด้วย มา ผมขอตั้งใจเล่นกัน
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวเปลี่ยนชีวิตเราได้
โอ้นี่ต้องวิ่งหลบ อันนี้คือ ผมจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะ เพราะถ้าโดนตัวลูกน้องมันตีนี่คือ ติดสโลว์ เดี๋ยวจะหลบไม่พ้น เปลี่ยนอาวุธซะหน่อย
ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆทีมันอาจเป็นที่ใครรู้
อืม อาหารหมดไวมาก
เธออย่างไรคงต้องวัดกัน
อืม อุ้ยอาวุธพัง โอเค รอต่อเลย โอ้ถ้าลูกน้องมาผมต้องหนีกัน จัดการทีละอย่าง ได้อยู่ อุ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน สวยอันนี้ อุ้ย โดนบอสตีหนีก่อน โอ้เดินไม่ออก ดีนะว่าบอสเคลื่อนที่ช้า มา อืม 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 โอ้ยหนีตายหนีตาย โอ้อาวุธพังโอ้ดีที่ผมเอามาอีกอันหนึ่ง น่าจะชีวิตสุดท้ายของผมละ โอเค เฟสต่อไป โอ้มีมอนมาดักหน้าอย่าโดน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  โอ้โดนกินยารอเลย เกือบตาย เฮ้ยชุดผมแตก แย่แล้วแบบนี้ ต้องวัดกับบอสทั้งแบบนี้เลย ต้องรีบสู้ตัวเล็กแล้วก็ตีบอสเลย วัดเลยผมทำอะไรไม่ได้ละ ผมไม่มียาแล้ว ผมไม่มียา เฮ้ย level up พอดีเลย เฮ้ย โอ้ ลุ้น ลุ้นจริงๆตะกี้ผมคิดว่าผมจะตายแล้ว โอ้โหอาหารหมดก่อแตก โอ้โห มันยากมาก ผมคิดว่าไม่ไหวแล้วนะตะกี้ โอ้โห โอ้โหได้ของเพิ่มสองอัน เหงื่อออกเต็มเลย <laughs> ตื่นเต้นตะกี้ผมคิดว่าผมจะตายแล้ว โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ ถือว่าทำได้ดีมากนะสำหรับผมที่ลง heroic ครั้งแรกเนี่ย โอ้โห แต่แบบ ถ้าตายนี่ผมคงเสียใจน่าดู เรากลับบ้าน เอาของไปเก็บ ก่อนกันดีกว่า โห อันนี้ขนาดโหมด heroic นะ ผมไม่อยากจะนึกเลยว่าโหมด Legendary จะยากขนาดไหน ความรู้สึกผมนี่คือแบบ มันยากกว่าระดับปกติเยอะมากๆเลยนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบต้องเตรียมของไป ให้ดีกว่านี้ โอ้ เกือบละ อะไรที่เป็นครั้งแรกผมก็จะจำไว้ <coughs> ว่าโหมด heroic นี่คือ ถ้าเราประมาทนี่คือ เราตายได้ ง่ายๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คง ไม่ลง heroic อีก เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ผม มองว่าไม่คุ้มค่าเลยถ้าผมตายไปเสียทั้งรอบเสียทั้ง ของ โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมจะไปลง ผู้เฝ้าประตูซะหน่อย นี่อาวุธ เอามาเก็บไว้ นี้เวลามีกิจกรรมเกี่ยวกับบอสที่เป็นธาตุไฟเนี่ยผมก็จะมี ของไว้ใช้ลง เดี๋ยวคราฟของสักหน่อย เอาเป็นสักชุดขั้นที่สามก็น่าจะ พอละ โอเค ส่วนอาวุธ ก็ประมาณนี้แหละอาวุธ ครับไปเผื่ออันนี้ แล้วก็ไปเอายา เอาเป็นอาหารดีกว่า เดี๋ยวมันเดชผมเก็บไว้ใช้ตอนลงดัน ผมมีบทเรียนเลยตะกี้ นี่เลย พกไป ทั้งน้ำทั้งเนื้อสัตว์เลย โอเค ไป ไปลุยกันเลย นี่เลยกระท่อมของงาฟ้าประตู อันนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็จะ รอนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะมี หมาป่าวิ่งมา รอให้หมามาก่อน มาละ โอเค แล้วเราก็ เริ่มสู้กับยามเฝ้าประตูได้เลย อ่ะ หมามาเดี๋ยวผมวิ่งก่อน อันนี้ผมจะล่อให้เขาโดน กับดัก ให้เรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน อ่ะ อันนี้คือเราเคลียร์หมาแล้วเราก็มาตี โอเค ก็ เป็นการสู้แบบสบายๆนะ ถ้าเทียบกับบอส heroic ตะกี้คือ คนละเรื่องกันเลย อุ้ย ได้อาวุธคืน อันนี้เท่ากับเรา ไม่เสียอะไร อันนี้ผมก็พังทิ้งไปเลย โอเค เราได้มาแล้ว กุญแจดันฟอร์ซเคน คือผมก็มีแผนว่าจะลงดันฟอร์ซเคน แต่ว่าอาจจะเก็บ กุญแจเนี่ยไว้ลงตอนช่วงอีเวนต์ จะได้คุ้มค่าหน่อย ซึ่งผมก็เริ่มเริ่มดองมาสักพักแหละ อันนี้ลบไปเลย ผมไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยผมก็ ดองได้ สิบห้ารอบแล้ว อันนี้ผมดองเก็บไปเลย อันยาวๆ ยังไงก็ได้ใช้แน่ แต่อาจจะไม่ใช่ เร็วๆนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ผม ผมว่ากิจกรรมปีศาจบอสน้ำแข็งนี่ เอาจริงถ้าของไม่พร้อมนี่ ของระดับกลางๆเนี่ยเล่นโหมด heroic ก็โอเคนะครับ ส่วนของแบบแรกๆแบบไม่เสียเยอะ กะมาแบบลงชิลๆ แค่เอาของร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ ผมแนะนำโหมดธรรมดาเลย คือเราไม่ต้องเสียของเยอะ <coughs> ไม่ต้องชน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ต้องใช้ต้นทุน ว้าย เออไม่ได้เลย ไม่ต้องใช้ต้นทุนในการลงเยอะ ส่วน Legendary ให้เป็น โหมดของคนที่ challenge แล้วกัน ต้องยอมว่าการเดิมพันมันสูงจริงๆนะ Legendary โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยตามดูแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ มีอะไรก็พูดคุย คอมเมนต์ได้เลย ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ